สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีลูกค้าทางไกลนะครับ ไกลมากๆครับ จากอิสราเอลนะครับ ประเทศอิสราเอลฟังไม่ผิดนะครับ อิสราเอลเลยที่เขายิงกันนะครับ ตุมตำตุมตามเลยครับ ได้โทรมาสั่งซื้อนะครับ เครื่องคูโบต้านะครับ ZT 180นะครับ 18 แรงนะครับผมรุ่น Direct Injection นะครับเดี๋ยวแกะกล่องเลยครับ นี่เตรียมส่งให้ลูกค้า ลูกค้าโทรมาสั่งจากอิสราเอลนะครับ ส่งลูกค้าอำเภอหนองสองห้องนะครับหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้า โทรมาสั่งจากต่างประเทศเลยนะครับ ยิงกันทั้งวันนะครับ ตัวนี้ นี่ครับแกะมาก็ประมาณนี้ครับ มีหมวกมีเครื่องมือให้นะครับประแจนะครับผงกันสนิมนะครับ หมวกเสื้อยืดนะครับในนี้ จัดส่งลูกค้าอำเภอหนองสองห้องนะครับ จังหวัด ขอนแก่นนะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ ผม อันนี้ลูกค้าก็โอนมาจ่ายสดเลยครับ70,000กว่าๆนะครับ ตัวนี้70,000กว่าๆนะครับ โอนเงินมาให้สดๆแล้วครับ ตัวนี้ ลูกค้าบอกดูมานานแล้วครับ ดูมาเป็นปีแล้วช่องนี้ นะครับ เชื่อใจว่าไม่โกงแน่นอนนะครับ ก็รีวิวให้ดูกันไปเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ บัตรตรงหันอีกข้างหนึ่งไง มาติดอยู่อะ หันเครื่องพิทางแล้วนี่ จับดีๆแล้วมัน10 บาท ค่อยๆนะ ว่าไงอะไรจับให้นะครับ ต้องเอาเครนยกนะครับ เครื่องค่อนข้างจะหนักนะครับ ลูกค้าก็ เอาไปใส่รถอีแตนนะครับ เครื่องเก่าก็เป็น ET 110นะครับผม ตัวนี้ก็ไปใส่อีแตนก็น่าจะได้ไปดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ กับตัวรถอีแตน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเลย ติดไดสตาร์ท สวิตช์กุญแจนะครับนี่ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ ครบชุดเลยครับตัวนี้ นะครับ18 แรง 180 พัดนะครับ เครื่อง Direct Injection ครับ บัตรเดี๋ยวดึงเข่าบีกับบัตร ระวัง หนักนะ อ่ะดึงเข่าไปนิดนึง
เทียบ ความปลอดภัยเนี่ย
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วทำยังไง ลองยก
สายใส่แบบเบิ่งสักก่อนว่ามันทับบ่
โอเค
สายตัวนี้แหละคือการทำงาน ความปลอดภัยบ่มี มันเบิ่งตัวล็อกนี่สักก่อน
นี่นะครับ มีแผงไฟนะครับตัวนี้ ก็ ไฟก็จะชาร์จเข้านี่นะครับ ก็ไปสู่แบตเตอรี่นะครับ แผงไฟ แต่ลูกค้าก็ต้องปิดเวลาเปิดแล้วก็ต้องปิดสวิตช์กลับคืนด้วยนะครับถ้างั้นไฟมันจะไหลออกนะครับผม ก็เครื่องยนต์ก็รับประกัน3 ปีนะครับเอาเติมน้ำมันเลยบัตร พี่เติมบ่ พี่จัดการเนี่ย นี่นะครับ3 ปีนะครับผม ZT สามารถรองรับน้ำมัน B20 นะครับเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ เมื่อวันก่อนก็ขายรุ่น18 แรงรุ่นมือหมุนไปนะครับผม รุ่นมือหมุนไป อันนี้ก็ตัวท็อปเลยครับตัวนี้ ลูกค้าจาก ประเทศอิสราเอลนะครับเขาทำงานอยู่ที่นั่นนะครับผม โทรมาสั่งซื้อเมื่อคืนนะครับจ่ายเงินสดไปเลย 70,000 กว่าๆนะครับตัวนี้ ส่งอำเภอหนอง สองห้องนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ร้านเรานี่ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ นะครับ ช่างใหญ่เราจัดการนะครับ เอาบัตร คงมันหลัง เป็นอย่าง คือเบิด ฮะ ฮะ อ๋อ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ปกติน้ำมันเครื่องนะครับที่ให้มากับตัวเครื่องก็จะเป็น4 ลิตรนะครับแต่ว่า ผมทางร้านเก็บไว้อยู่โกดังนะครับผม ก็เลยเอาตัว3 ลิตรมาใส่ให้แต่ว่าจะเติมให้อีกนะครับมี2แกลลอนนะครับ ตัวนี้ แกลลอนนะครับ เติมไปก็วัดไปดูด้วยไปด้วยนะครับ ปกติก็ให้มา4 ลิตรนั่นแหละครับแต่ว่า เก็บไว้ที่โกดังนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็เอาของทางร้านนะครับ3 ลิตรนะครับ2 กระปุกเลย นะครับ ปกติก็เติม3 ลิตรกว่าๆนั่นแหละครับไม่ถึง4 ลิตรนะครับ เติมไปด้วยวัดดูไปด้วยนะครับผม นี่หวยออกว่ะ วันนี้วันที่16นะครับหวยออกพอดีนะครับเดี๋ยว
80เลย
ดูเลขเครื่องนะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ101110นะครับโอ้โหเลขสวยนะครับ
80ไปเลย
หรือว่าจะซื้อ80เลยก็ได้ครับวันนี้
ยืน80ไปเลย
ใบหวยไว้นำนะ ถือซะแล้วเนาะ
80ไปเลย
อันนี้ก็วันเสาร์นะครับวันที่16นะครับ16 ธันวา วันเสาร์ก็ไปรษณีย์เปิดอยู่นะครับ ร้านเราก็มีเครื่องตั้งแต่100เครื่อง ZT 100ขึ้นไปนะครับ จนถึง180นะครับ RT นี้ไม่มีแล้วนะครับผม รหัส RT ไม่มีนะผงกันสนิมนะครับ ผงสนิม RT นี้ไม่มีแล้วเลิกผลิตไปแล้วนะครับ เติมน้ำครับ เดี๋ยวหาผ้ามาเซ็ตเลยนะ เสียหน่อยไปเลยเสียหน่อย เสียหน่อยเพื่อน ยังมาตื่นอยู่เลย ห่วย เด็กบ่เนาะ
ยังบ่
นี่ก็เริ่มลมแล้วนะครับหน้าบ้านเราหน้าร้านนะครับ พรุ่งนี้เห็นว่าจะหนาวนะครับหนาวเลยครับเริ่มหนาวแล้วพรุ่งนี้ ตอนเช้า 14-15 องศานะครับอยู่ที่แถวบ้านนะครับดูจาก โทรศัพท์นะครับ กรมอุตุ ตาไฟหน้าเป็นระบบ LED นะครับเปิดปิดไฟสูงต่ำได้ครับตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นสายขั้วบวกนะครับสายขั้วบวกนี่จะยาวให้มายาวเลยนี่ครับ สีแดงๆนี่สายขั้วบวก อันนี้เป็นสายขั้วลบนะครับเนี่ย ขั้วลบนะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์กุญแจให้มา2ลูกเป็นแผงไฟครับตัวนี้ไฟก็ไหลเข้านี่นะครับไปสู่แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดค้างเงี้ยไฟจะออกนะครับต้องปิดไปด้วยกลับไปด้วยนะครับ น้ำมันนี่ก็นี่เติมมานี่เกมร้อนนี่5 ลิตรนะครับ200 บาทนี่เดี๋ยวให้หมดเลยครับเติมให้เต็มหมดนี้เลย เติมหมดเต็มถัง5 ลิตรนี่ก็ยังไม่เต็มถัง ข้างในนะครับ ดีเซล B7 นะครับน้ำมัน ไอ้ด้าน ไอ้อันนี้เดี๋ยว เขียนไอ้เอานี่เอาปากกาเมจิกเขียนบอกเราหน่อยติ๊กบอกเราเติมซ้ำใดนะ
บอก
เพราะเราบ่หูนะ
ครับได้ครับได้
เอา ปากกาเมจิกเขียนไว้เราเนี่ยก็ได้
เออเดี๋ยวจะไปให้
เพราะเราบ่หูจัก เราเติมบ่ถืออีก นี่ครับเดี๋ยวบายแป๊บนึง วันนี้ยังไม่เต็มนะครับนี่เติมไป5 ลิตรนะครับ โอเค เด็ดงามๆนะครับ แบตเตอรี่หมดอีกแล้วนะครับวันนี้ ใช้ระบบ มือหมุนสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทมือเหมือนกัน นะครับอย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยว แป๊บนึง ถ่ายงามๆกัน นะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับคูโบต้า ZT 180นะครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับแต่ว่านี้ก็ใช้มือหมุนเอานะครับแบตเตอรี่หมดนะครับ ติดแล้วครับ เปิดไฟหน้าได้ไหมเลย เรื่องใส่แบต
ไม่แบตไม่บอก
อ๋อเปิดไฟหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ พ่วงกับแบตเตอรี่นะครับถ้าจะเปิดไฟหน้าครับ เร่งติดมือนะ เร่งติดมือนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ นิ่มมากครับผม นี่ครับ เร่งติดมือนะครับสตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวก็เอาเมจิกเขียนให้เขาเลยเด้อ เดี๋ยวอันนั้นบ่ถือ เดี๋ยวแพ็คสินค้าเข้าลังนะครับผมทีนี้นี่ครับลัง เตรียมส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางลูกค้าอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับลูกค้าจากโทรมาสั่งซื้อจากอิสราเอลนะครับผม โทรมาเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ครับขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับผม FC จากอิสราเอลนะครับ จ่ายเงินสดเลยนะครับโอนมาจ่ายเงินสดไปเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ก็ติดตามช่องเรามาปีกว่าๆแล้วครับเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ เขียนข้างในเดี๋ยวไป เขียนในหัวเขียนในมันคอมเนี่ย เดี๋ยวเขียน
มันบ่ค่อยชัดเลย
ให้ลูกค้าด้วยครับว่าจะเติม ให้ถึงเติมในกรองอากาศเท่าไหร่นะครับตัวนี้ กรองน้ำมันนะครับ ห่อนวาบเลย <laughs> เขียนให้นะครับว่าเติมขนาดไหนนะครับ
บ่ชัดเด้
เห็นบ่
บ่ชัด
สีแดงเลยวะพอมีสีแดงพอ
สีแดงก็บ่ชัด สีแดงก็บ่ชัด บ่ชัดบอกแล้วเอาขอบนี่ก็ได้
นะครับเอาเติมตรงขอบๆนี้นะครับเอาใส่บังพี่
เอาครึ่งหนึงนะ ครึ่งหนึง
ฮะ
ครึ่งหนึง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 ของขอบไต
ครึ่งนึงของขอบเนาะ
ครึ่งหนึงของขอบไตพอละ
โอเคโอเค
นี่ไอ้ขี่ไปอยู่
ขี่ไปทางกุดเนาะ
ข้างนอก
ใช่ขี่ทางนี้ไหม เอา
ประมาณ
เติม เห็นบ่ไรคือบ่มืดเท่าล่ะ
เอาทางนั้นทางนั้น ทางเรียนอยู่นี่
ทางคุณบ่เห็นบ่
เออ
ขีดให้ด้วยนะครับว่าเติมขนาดไหนนะครับ
ใส่อะไร
เอา นี่นะครับเติมน้ำมัน ด้านในขนาดนี้นะครับ
เอาที่ ของได้หลาย
ก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 นะครับ 0627545665 0811206955 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวให้ลูกค้า เดี๋ยว แพ็คใส่ลังนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ